สักรอบไหมพี่
แต่กูก่อน
ไม่ไหลนะพี่
ไหล
เราถูกน่าจะมีหมูแดง
ใช่พี่
หมูแดงแน่เลย
เป็นหมดครับพี่อ่า
โอ้หมูแดงนิดหน่อยพี่
เอาไหมพี่
เหมือนเหมือนคล้ายๆตรงนี้
เอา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 น้ำล้าง
ไอพี่แม่งกะมีกล้ามอ่ะ
ตรงนี้มันสะอาดนะ โดนดินไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหนอยู่ไหนสำลี
เอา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 เช็ดกันเช็ดเช็ด
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ไม่ใช่แอคเอาพักก่อนเฉย เหงื่อตกแล้ว
โอ้ยชัวร์ เฮ้ยพี่ โอ้ ชิบหาย
เอาแปะแปะปิดนะพี่เอาไหม
มันจะไปยังไงอะ
มันไม่มีพักไอ้ไม่มีคัตเตอร์ไม่เป็นไรแปะ
เอาอย่างไรรัดปะล่ะ
ไอ้ตรงนี้แม่ง
เออยังในรัฐอะไร
กว้างสุดละสุดละ น่าจะโดนหิน
โอ้พี่ขาสั่นเลยว่ะ
มันมันล้มได้ยังไงครับ คุณปรินครับ
เกี่ยวล้อครับ
ก็
ไอ้ตรงเด้งๆมันชะลอ
ใช่มันชะลอแล้วก็
ตรงเด้งๆชะลอ
โดดมา
แล้วแล้วล้อล้อหน้าพี่เขาไปกระทบกับล้อหลังใครสักคนพี่
ใช่
มันก็สะบัดไง แล้วก็
ยอด
สุดยอดพี่เขาแข็งแกร่งมาก
พี่เขาแข็งแรงมาก
รถเกือบตกคลองอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงก็ลงคลองแล้วรถอ่ะ
เหรอ
เออ
นี่เดียวพี่
เนี่ยได้เราเขาลงไปเก็บมา
เสียดายรองเท้า
เดี๋ยวพี่นักรบต้องมีบาดแผล
เจ็บครับ เจ็บแทน